การปลูกผักไฮโดรโปนิก การเพาะเมล็ด มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ ถาดโฟม ฟองน้ำเพาะเมล็ด เมล็ดพันธุ์ ไม้จิ้มฟัน บัวรดน้ำ วางแผ่นฟองน้ำเพาะเมล็ดลงบนถาดโฟม รดน้ำพร้อมกดฟองน้ำเพื่อไล่ฟองอากาศออก จนแผ่นฟองน้ำชุ่ม เทเมล็ดลงบนภาชนะที่แห้ง หยอดเมล็ดลงในรอยบากของฟองน้ำ ผักบุ้ง หกถึงแปด เมล็ดต่อชิ้น กวางตุ้ง สองถึงสาม เมล็ดต่อชิ้น เมล็ดที่มีขนาดเล็ก ใช้ไม้จิ้มฟันแตะน้ำ แล้วนำไปแตะเมล็ด ก่อนนำไปหยอดลงในฟองน้ำ ไม่ควรหยอดเมล็ดลึกเกินไป เพราะจะทำให้เมล็ดเน่า เมื่อกล้าผักมีใบจริงสองใบ สามารถย้ายปลูกลงในแปลงได้ การย้ายปลูก มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ แผ่นโฟมปลูก กล้าผัก วิธีการย้ายปลูก แยกฟองน้ำออกเป็นชิ้นย่อยๆตามรอยกรีด แล้วนำไปใส่ในแผ่นโฟมปลูก จากด้านหลัง หนึ่งชิ้นต่อช่อง โดยให้เหลือฟองน้ำออกมาประมาณ หนึ่งเซนติเมตร ระวังอย่าให้ต้นกล้าโดนแผ่นโฟม เพราะจะทำให้ต้นกล้าหัก ใส่ต้นกล้าจนครบทุกช่อง นำไปวางในรางปลูก ที่ใส่น้ำและปรับค่า พี เอช เป็น หกจุดหก ถึง เจ็ดจุดศูนย์ แล้ว เปิดปั๊มน้ำให้น้ำไหลขึ้นบนรางปลูก แล้วไหลลงทางสะดือ เมื่อวางแผ่นปลูกครบแล้ว ปิดมุ้งด้วยคลิปล็อก โดยล็อกห่างกันประมาณ สิบ เซนติเมตร เพื่อป้องกันแมลง การใส่ปุ๋ยหรือสารละลายอาหาร เอ และ บี ใส่ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ตามค่า อี ซี ของชนิดผัก ใส่ปุ๋ย เอ แล้วพักไว้ประมาณ สิบ นาที เพื่อให้ปุ๋ย เอ ละลาย แล้วจึงใส่ปุ๋ย บี ห้ามผสมปุ๋ย เอ และ บี ด้วยกัน ก่อนใส่ในถัง เพราะจะทำให้แร่ธาตุบางชนิดตกตะกอน พืชไม่สามารถดึงไปใช้ได้ การเก็บเกี่ยว เปิดมุ้ง รวบใบของต้นผัก แล้วดึงขึ้นตรงๆ ควรทำอย่างระมัดระวัง เพราะผักอวบน้ำ กรอบ และหักง่าย